คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาจังหวัดนี้ต้องนึกถึงอะไรรู้ไหมนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านป้าเล็กเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือประจำจังหวัดไปแล้วครับเพราะว่าอยู่คู่จังหวัดนี้มานานกว่าเกือบห้าสิบปีโอ้โหความอร่อยไม่ต้องพูดถึงเนี่ยฮะคนเยอะสักขนาดนี้เอาแบบนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของกันหน่อยรุ่นที่สามแล้วนะครับ ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรเรื่องของความอร่อยคนแน่นขนาดนี้ฮะตามมาครับ แอบมาดูพี่สุพจน์กันหน่อยพี่สุพจน์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สุพจน์นี่รุ่นที่สาม
ครับผม
รุ่นสองนี่คือ
รุ่นสองคือคุณแม่ครับผม
ป้าเล็กใช่ไหม
ป้าเล็กครับ
อ๋อถามหน่อยคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนที่เป็นหัวใจสำคัญของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาโดยแท้พี่มีหน้าที่ในการ
ปรุงก๋วยเตี๋ยวครับผม
ปรุงก๋วยเตี๋ยวอันนี้สูตรเดิมของป้าเล็กเลยไหมฮะ
ที่ร้านครับใช่ครับผม
เขาบอกว่าสูตรของของพี่นี่คือเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาโดยแท้
ใช่ครับ
แท้จริงๆต้องรสชาติประมาณไหนครับ
ที่น้องชิมเมื่อกี้เนี่ยมันต้องรสจัดนิดนึง
เหงื่อแตกเลยแหละตะกี้
ครับผมครับผมประมาณนั้นแหละครับผม
คือก่อนจะกินเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งปรุง
อย่าเพิ่งปรุงครับผม
ให้ชิมก่อน
ชิมก่อนปรุงครับ
อืมแล้วอย่างพวกลูกชิ้นเรื่องหมูเนี่ยพวกนี้เรา ทำกันเองหมดเลยเหรอพี่
อันนี้คือลูกลูกชิ้นนี่คือเรารับรับมาจากที่ร้านครับผมมีมีมีลูกชิ้นเออที่จะทำเองส่วนมาก
อืมอืมอืม ครับ
ถ้าไม่พอเราก็ต้องซื้อจากที่ร้านเพราะว่าคนมันเยอะมากไงเราทำไม่ทัน
ครับ ฮะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่มีเนื้ออะไรบ้างครับ
มีเนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อหมู
ครับ
ก็มีตับ ตับหมูตับเนื้อเปื่อยหมูเปื่อยเนื้อ
อ่า อ๋อ
ครับผม
ราคาก๋วยเตี๋ยวถ้าเป็นเนื้อหมูนี่สิบห้าบาท
ใช่ครับ
วัวยี่สิบ
เนื้อยี่สิบเนื้อวัวยี่สิบ
อ่าไม่มีพิเศษนะฮะคือมีราคานี้ราคาเดียวเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผมแอบสงสัยว่าทำไม ภาชนะเครื่องปรุงพี่ทำไมมันต้องเป็นครกด้วยครับพี่
อ่ามันมันอันนี้ผมก็มาจากรุ่นรุ่นแม่ครับผม
อ๋อรุ่นป้าเล็กเหรอฮะ
ครับผมผมก็คิดว่าก็น่าจะประมาณแบบปรุงง่ายหน่อยมั้ยความคิดผมนะ
ใส่ ใส่ครกแบบนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมคือจริงๆผู้ชมกินที่เนี่ยนอกจากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเครื่องเคียงมันต้องกินอะไรกากหมู
ใช่ครับกากหมู
แคบหมู
แคบหมูครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยคนเยอะประมาณสักกี่โมงพี่
ห้าโมงเช้าสิบโมงเช้าก็มาแล้วครับ
สิบโมงเช้าเดี๋ยวพี่เปิดกี่โมงเนี่ยร้านป้าเล็ก
อ่าสองโมงครับ
แปดโมงเช้า
ครับผม
อ๋อแล้วปิดเนี่ยประมาณ
ห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นโอ้กลางวันคุณผู้ชมยังบอกไปที่นี่ก็สมรภูมิรบ
ครับผม ครับ
<laughs> คนเยอะมาก
<laughs> ครับผม
นี่นี่เพิ่งจะซาซาไปสักหน่อยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
อย่างที่บอกไปครับว่าเขาขายกันมานานเนี่ยประมาณสักกี่ปีแล้วพี่ เกือบเกือบจะ
น่าจะเกือบเกือบจากห้าสิบนะผมว่านะครับผม
เกือบเกือบจะห้าสิบปีขายตั้งแต่ร้านอยู่ในเรือตอนเนี้ยเรืออยู่ในร้าน
ครับผม
<laughs> สมัยอันนี้อันนี้เรือลำนี้นี่เรือเก่าแก่เลยไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมัยของป้าเล็ก
ของยายแล้วมาแม่ฮะ
อ๋อยายเนี่ยรุ่นหนึ่ง
ครับผม
ป้าเล็กนี่รุ่นสอง
ครับผม
อ๋ออ้าวเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมฮะคือไม่ใช่มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้นร้านนี้เขายังมีขนมหวาน
ใช่ครับ
ขนมหวานเป็นสูตรของใครครับพี่
ของแม่เลยครับผม
ของป้าเล็กเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมจะพาไปชิมขนมหวานเขาเรียกว่าร้างความเผ็ดความเผ็ดความร้อน
<laughs>
พี่สุพจน์พาไปหาป้าเล็กหน่อย
ครับผม นี่เลยครับผมแม่ครับผม
ป้าเล็กสวัสดีครับผมแม่สวัสดีครับยังัแข็งแรงอยู่
สวัสดีคร บสวัสดีครับจ้ะ
ครับผม
กี่ขวบแล้วปีนี้
เจ็ดสิบแล้วลูก
<laughs> เจ็ดสิบแล้ว อันนี้ตอนนี้ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว
จ้ะป้าขนมแล้วลูกของหวานเลย
อ๋อเป็นของหวานของหวานนี่ถามจริงป้าขายมานานหรือยังจ๊ะ
พอพอก๋วยเตี๋ยวลูกขายต้องเอาหกสลึงนะลูกขนมเนี่ย
โอ้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือคู่กับของหวานไปเลย
จ้าลูก
ของหวานป้านี่มีอะไรบ้างอาทิเช่น
เนี่ยลูกชิด
อ่า
ทับทิม
ครับ อ่า
ข้าวโพด ลูกช่องเผือกแตงไทย
โอ้ยหลายอย่าง ครับ
อันนั้นเป็นข้าวเหนียวกระจับนะลูกที่ห่อเลยห่อเล็กๆลูกนะโบราณ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
มันลูกมันเชื่อมเชื่อมเองลูกแล้วก็
ครับ เฉาก๊วย
เฉาก๊วยแล้วก็สับปะรดลูก
อ่า จุดเด็ดๆเลยของป้าคืออะไร
นี่อ่ะกะทิลูก
กะทิเหรอ
จ้ะกะทิลูก
กะทิทำเอง
ทำเองลูก
ครับผม
ก็จะเป็นพวกน้ำกะทิพวกลูกช่องเผือกแตงไทยข้าวเหนียว
ครับผมอ่ะเดี๋ยวปิดท้ายความเผ็ดร้อนนะฮะด้วยขนมหวานป้าเล็กใครก็ตามที่มาที่อยุธยาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับอยากจะมาหาของอร่อยรับประทานทั้งช่วงเช้าช่วงกลางวันมาได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะครับผมอยู่แถวไหนนะป้าเออ
จ้า จ้า บางเอียนลูกบางเอียน
บางเอียนตรงข้ามนี่เป็นอะไร
อ่าองค์การโทรศัพท์ลูกตรงข้ามจ้าลูก
องค์การโทรศัพท์ หาง่ายๆแวะเวียนมาหาป้าเจษฎาขอบอกต่อวันนี้ป้าจ๋าสักถ้วยหนึ่ง
จ้า ได้เลยจ้าลูกเดี๋ยวป้าทำให้
โอเคครับ จัดมาแบบแน่นๆป้าแน่นๆ
แน่นๆเลย